สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมนะครับ นี่ลูกหมาของเรานะครับ มีทั้งขนสั้นขนยาวนะครับ ขนยาวก็มีทั้งผู้ทั้งเมียนะครับขนสั้นก็มีทั้งผู้ทั้งเมีย อายุสองเดือนนะครับอายุสองเดือนแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มถ่ายพยาธิแล้วสามสี่สามสี่ครั้งแล้ว เกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยงเลยพยาธิไม่มีแล้วตอนนี้ นี่ขนคู่นี้ขนยาวนะครับคู่นี้ขนยาวที่ยืนอยู่นะครับ อันเน่อันเน่ อย่าท้าเลาะกันอย่าท้าเลาะกัน หูก็เริ่มตั้งแล้วนะครับบางตัวก็ตั้งสองข้างบางตัวยังตั้งข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ตั้งนะครับ ถูกใจก็ติดต่อทักแชทมาได้นะครับ